เฮ้ทุกคนพบช่องวีระเดชพันช่วย มาพบกับรายการ น้องฟล็ คชวนกิน วันนี้เราจะกินสตรอเบอรี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาให้ดูเฮ้ยเดี๋ยว เราบอกก่อนว่าที่เราไม่ได้ทำคลิปนานก็คือโควิดเข้าทุกคนและพายุเข้าเฮ้ยพายุวะ พายุเข้านะพายุคือพายุโนอึลทุกคน มันจะมาจากประเทศนูนูนู จำไม่ได้นะว่ามาจากประเทศนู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 ไม่รู้มาจากประเทศไหนบ้าง อินเดียบ้างอินเดียไหม แล้วทุกคนรู้ก็คอมเมนต์มาด้านใต้เลยก่อนที่จะไปดูกดกระดิ่งด้านล่าง กดกระดิ่งเอ้ยตอนแรกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็เรียนด้วยช่วงนี้แล้วก็ทำงานบ้านไม่ค่อยได้ทำ นี่วันนี้เราจะมากิน วันนี้คือวันอาทิตย์ของเรา นี่ น่ากินมากทุกคนมันจะเป็นขนด้วยทุกคนดู อุ๊ยรู้สึกว่าเรามีสตรอเบอรี่แล้วเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งก็คือ น้ำจิ้มทุกคนเราไปทำกัน เดี๋ยวจะตัดภาพ ไป อ๋อมันตัดไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดไปกัน นี่ทุกคนนี่คือถ้วย ยังไม่ได้ใส่อะไรเดี๋ยวเราไปใส่กันดีกว่า วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำตรงนี้มันจะมืดหน่อยเดี๋ยวเปิดไฟดีกว่า มันมืดนะ ปิดแล้วสว่างไฟ โอเค
เดี๋ยวเปิดตั้งเวลา
นี่
โลก
ครับ นี่ทุกคนว่าตรงนี้มันเป็นด้านหลังนะแต่มันไม่ใช่นี่คือด้านหลัง มันจะเป็นแบบนี้ด้านหลังเดี๋ยวเย็นหน่อย มันเหมือนด้านหลังเลยนะทุกคน
ไอ้ไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ เอาเกลือ นี่คือเกลือตั้งไว้ตรงนี้ น้ำตาล ไปเอาพริกป่นดีกว่า ไม่ตัดได้ปะ Rain just pouring now. Rain just pouring now. Kiss, kiss, kiss and make you die. You is my baby. นี่คือแบ็คพิงร้องเพลงนะทุกคน นี่เพลงของแบ็คพิงชื่อ Ice Cream เจเลนเจเลน ชื่อไอศครีมอย่างเดียวแต่ ร้องมันร้องแบบนี้ทำนองร้อง เจเลนเจเลน มันเป็นทำนองร้องไอศครีมเจเลนเจเลน ใช่ ทุกคนนี่เรามาให้ดูน้ำตาล ตาทุกคนนี่ดูน้ำตาล เคยเจอได้คน10 กว่ารอบแล้วน้ำตาล แล้วก็มาสิเอ๊ะแค่นี้แหละ ทุกคนเราไม่รู้ชื่อน้ำจิ้มนี้เราจะตั้งอะไรดีตั้งว่า อ๋อที่ออกแล้ว น้ำจิ้ม แจ่วสไตล์พี่ฟลุกเย้เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่มาแล้วทุกคนดูสิ น้ำจิ้มนี้ เราจะใช้การคน นี่เราจะคนนะทุกคน อันนี้ไม่เอาดีกว่าอันนี้มาคนนะทุกคน คนไปเลยทุกคน เฮ้ยมันบาทุกคน ทุกคนมันบา คนนั้นมันบาเห็นไหม คนเห็นไหมมันบา นี่เราต้องกวาดลงทุกคนเพราะตรงนี้มันมีร่อง ตรงนี้คือเป็นไม้เมื่อก่อนเราเล่นตรงนี้เลย ดูของเล่นดูหมอนอะไรเนาะ เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เอง อุ้ยมันเป็น น้ำจิ้มบาททุกคนเสียดายมากเลย ทุกคนถามว่าพี่เป็นตุ๊ดไหม ก็นิดๆนะจะถาม ทุกคนดูสิมันหล่นหมดเลยอ่ะ มันบาทุกคน มันบา นี่เอามาพริกหล่นหมดเลยอ๋อจำได้แล้ว ชื่อคือพริกเกลือ พริกกับเกลืออ้าว ไม่มีหวานมันก็ไม่ได้สิเราต้องตั้งชื่อว่า เผ็ดหวานมันเค็มเอ้ย ไม่ต้องชื่อแบบนั้นดีกว่าเราจะตั้งว่า น้ำจิ้มสไตล์พี่ฟลุกนี่เราจะจิ้มทุกคนจิ้มลงไปแบบนี้เลยจิ้ม อร่อยมากเลยทุกคน เค็มอร่อย อร่อยมากเลยทุกคน ดู พริกเกลือยังติดอยู่ นี่ดูพริกเกลือ เดี๋ยว มันจะหล่น เห็นไหม เห็นนะ มันเป็นสีนี้ทุกคน มันน่าจะไม่สุกนะเราจะไม่กิน มันบาหมดเลยทุกคนเสียดายมากเลย คือมันจะไม่หวาน มันจะไม่หวาน มันจะไม่ เผ็ด แต่มันเค็มมากเลยทุกคน อร่อยมากเลยทุกคน มันจิ้มใกล้จะหมดแล้วทุกคน ตอนนี้คือยังไม่อาบน้ำ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว 18แล้วทุกคนเร็วมากเลยเดี๋ยวเรารีบกินนะทุกคนเพราะเราจะไป เล่นแบดกัน ทุกคนไม่รู้จักพี่หมู ทุกคนรู้จักนิวใช่ไหมนิวที่ทำช่องกับเรา เจนก็ทำช่องกับเรา ออมสินจำได้ไหมที่บ้านปาโล ใช่ที่บ้านปาโล ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ขี่รถถีบสีน้ำเงินทุกคนจำได้ไหม ย้อนไปดู รายการพาเที่ยว EP 2 EP 1 EP 2ทุกคนไปดูสิ ย้อนไปดู คนนั้นก็อยู่ทีมเรา เป็นตัวสำรอง บัตรไม่เล่นนะกู นิวก็เล่น ทุกคนไม่รู้จักพี่หมู ทุกคนไม่เคยเห็นพี่หมู เดี๋ยวค่อยนึกเอา ทุกคนมันเจ็บตรงนี้ ทุกคนเอาโหลได้นะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้โอ้มันเหลือ3-4ท่าหน้าเลยอะ3-4ท่าหน้า ขอพูดได้หน่อยนะ นี่มันเหลือ3-4ท่าหน้าเนี่ย ทุกคน ขอโทษเราตกใจจริง เอาเลยมากเลยทุกคน มันเจ็บอะทุก มันเจ็บหมายปวดรู้ มันเจ็บมากเลยทุกคน อ่ะเจ็บทุกคนเจ็บมากเลย คนมีรู้ด้วย ทุกคน จะให้ฟังเสียง ได้ยินเสียงไหม ขอพูดใจนะ พูดใจบ้างนะ เจ็บนี่ตรงนี้ สลับอันบ้าง1 2 3 4 5หน่วย เสียโลกเข้าใจไหม ทุกคน มัน เจ็บมากเลยทุกคนทำไงดี ให้ฟังเสียงให้ฟังเสียงอีกที เสียงสตรอเบอรี่นะทุกคนดู โอเคไม่ทำเสียงครับ ทุกคน จากตรงนี้เรามีเปลด้วยนะทุกคน ตัวรัดพังแล้วตัวรัดพังแล้วทุกคน นี่ ตัวรัดพังแล้ว นี่เครื่องดูดฝุ่นยังใช้ได้อยู่ เด็กสี่ลูกทุกคน อันนี้เรากินไป1 2 3 4 5 6 6ลูกทุกคนเรากินไป6ลูก เราได้ปิดไปดูนะ น้องฟุกเกินกินอีพีเดียวนะครับ เหลือ3ลูกสุดท้ายเอ้ยเหลือ3ลูกสุดท้าย เรากินไป1 2 3 4 5เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 6ลูกอ๋อทุกคน ใช่6ลูก เอาอันนี้กินสดนะไม่ ได้กินสดดิ กินแบบไม่ อ่ะทุกคนลืมบอกไป ที่เราดูไปทางนี้อ่ะนี่ตรงนี้ กล้องมันอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่กล้องมันอยู่ตรงนี้ แต่เราอยากดูหน้าตัวเองอ่ะทุกคน มันก็อยากดูหน้าตัวเองตอนกิน ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว ทุกคน เอาใหม่ ทุกคนได้แล้ว นี่ เราก็จบเรื่องนี้นะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามด้วย วันนี้เรากินไป1 2 3 4 5 6 7 7ลูกนะทุกคน วันนี้ขอบคุณที่ทุกคนมาดูขอบคุณมากนะทุกคน งั้นเราไปก่อนนะ Where's this hurrying now? Where's this hurrying now? เอ้ยเดี๋ยวอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Blackpink พิมพ์ว่า BLACK PINK นี่คือเขียนติดกันเลยนะ เพราะมันคือ Black Pink คือดำกับชมพู ดำชมพู ดำชมพู โอเค ดำชมพู อย่าลืมไปกดติดตามช่องกันด้วยนะทุกคน บาย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ไม่รู้นานอีกไหม วันเสาร์ อาทิตย์หน้าโรงเรียนเราเปิด วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไม่พากล้องไป แบตจะหมดแล้ว แบตเหลือ 30 เราจะชาร์จประมาณ 20 30 บางทีก็เล่นหมดเลย อันนี้เราจะไม่เล่นหมด จะพาไปไหน เราไม่มีเน็ตทุกคน ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากขอร้องให้ทุกคนเติมเน็ตให้ เดี๋ยวจะโดนพ่อแม่ด่าหรือถูกเช็ด ถูกโดนดราม่านะ ไม่ให้ขอให้เติม ไม่ให้เติมเลย แบบนี้เลย ไม่ให้เติมให้ รายเดือน พี่ใช้เปลืองนะ ใช้ประมาณ 2,000 กว่า 2,579 บาท ทุกคนอย่าเติมให้นะ อย่าเติมให้ เดี๋ยวโดนดราม่า อย่าเติมให้เลยนะ เดี๋ยวโดนจับอีก โอเค อย่าเติมให้นะ บอกทุกคนไว้ว่า อย่า ออ่าง ยอยักษ์ สระอาไม้เอก อย่า ตอ เอ้ย สระเอ ตอเต่า สระอิ บอใบไม้ ไม้ นี่ ตัวหมุนๆนะ ชื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้ ออกผ่านก่อนนะ ให้ บอกให้ หอหีบ นี่แบบนี้ขึ้นไปแล้วก็หมุน หมุน แล้วก็ไม่โทรนะ อย่าเติมให้ โอเค ทุกคนบอกไว้เลยว่า อย่าเติมให้ บอกไว้นานแล้วนะทุกคน อย่าเติมให้ พี่บอกไว้ท้ายคลิปแล้วนะ ว่าอย่าเติมให้ ถ้าทุกคนบอกว่า ถ้าทุกคนไปบอกคนอื่นว่า พี่ให้ทุกคนเติมให้ ให้คนอื่นมาดูใหม่อีกรอบว่า พี่ไม่ให้เติมให้ พี่ให้พ่อพี่เติมให้เอง บาย